เด็กรุ่นใหม่มันไม่แย่เหมือนคนรุ่นก่อนมันเหมือนคนมีอำนาจ ทหารไทยมีหน้าที่อย่างเดียวคือปราบปรามประชาชน ผมเกรงว่ารัฐประหารจะเกิดขึ้นจะไม่ใช่รัฐประหารเงียบอย่างที่แล้วแล้วมาอาจจะเกิดความรุนแรงเหมือนสิ่งที่เราเรียกว่าพฤษภาธมิฬนะ
ไอ้นี่ก็พูดซ้ำซากอยู่แล้วเหรอเธอพูดอยู่ได้ซ้ำซากปฏิวัติรัฐประหารใครจะทำไปหามาสิ
ผมว่าน่าชื่นชมนะคนรุ่นใหม่สมัยนี้เนี่ยไม่เฉพาะนิสิตนักศึกษานะ มันรวมทั้งนักเรียนด้วยและคุณต้องไม่ลืมนะระบบการศึกษาของเราเนี่ยไม่ว่าโรงเรียนหรือวิทยาลัยเนี่ยสอนให้คนเชื่อง สอนให้คนคิดเหมือนเหมือนกัน เดินตามเท้าผู้ใหญ่หมาไม่กัด ไต่เต้าเอาดีเพื่อจะจะได้เงินเดือนดีๆจะได้เป็นใหญ่เป็นโต แต่คนที่ออกมาเนี่ยแสดงเขามีความกล้าหาญมากเขาแหวก แวดวงที่เป็นกระแสหลักออกมา ทำให้ผมรู้สึกว่าภูมิใจว่าคนรุ่นใหม่นี่มีความกล้าหาญ เราใช้สติปัญญามาก ไอ้นี่มันเป็นความชั่วช้าของรัฐบาลประยุทธ์อ้างว่าเป็นประชาธิปไตยแล้ว แต่มันประชาธิปไตยในนามเท่านั้นเอง จริงๆแล้วยังเป็นเผด็จการอยู่ ทหารยังเป็นรัฐภายในรัฐอยู่ แล้วทำอะไรไม่รับผิดชอบ เช่นซื้อเรือดำน้ำจากจีนเนี่ย เอาไว้ทำอะไรไปไปงม งมปูงมหอยอะไรกัน ชิบหายเงินเท่าไหร่เท่าไหร่เขาก็ไม่สนใจ แล้วพรรคพวกเขาเนี่ยวุฒิสมาชิกก็ตั้งเองทั้งนั้นคนของเขาทั้งนั้น มีไม่กี่คนที่เป็นคนไม่ใช่อยู่ในอำนาจรัฐบาลก็เอามาประดับบารมีว่าเขาเอาคน ที่มีเป็นตัวของตัวเองบ้างก็มีเพียง สามสี่ คน ขนาดรัฐสภาเอง พรรคพวกตัวไปคุมอยู่แล้ว เพียงอนาคตใหม่ สมาชิกเพียงแปดสิบคนเท่านั้นคุณก็รับเขาไม่ได้ หาเรื่องยุบพรรคเขาจนได้ ไอ้พวกรอบตัว ประยุทธ์เนี่ยมันก็เป็นเนติบริกร ไม่มีจุดยืนทางจริยธรรมเลยมันออกกฎหมายเข้ารัฐบาลได้ตลอดเวลา อันนี้เป็นเหตุที่คนส่วนใหญ่เขาทนไม่ได้เขาถึงออกมาต่อต้าน มันอยู่ในอำนาจนานเกินไปแล้ว ก็ต้องความผิดกลับมาที่ประยุทธ์อีกแหละ เพราะการปกครองในระบอบรัฐธรรมนูญ ที่พระมหากษัตริย์อยู่ใต้รัฐธรรมนูญนั้นภาษาอังกฤษเขาบอก the king can do no wrong เพราะทุกอย่างพระราชกิจทุกอย่างรัฐบาลต้องรับผิดชอบแทนทีนี้ประยุทธ์ไม่รับผิดชอบแทนท่าน อ้างเบื้องบนสั่งบ้าง บางทีงบประมาณบอกในวังเอาไปใช้บ้างอันนี้มันไม่ถูกต้อง ถึงท่านทำจริงเราก็ต้องปกป้องท่านปกปิดท่านเพราะรัฐบาลต้องรับผิดชอบแทน นี่มันรับแต่ชอบมันไม่รับผิดเนี่ยแล้วมันอ้างจงรักภักดีอันนี้ไม่ใช่จงรักภักดีอันนี้เป็นคนที่ทำลายสถาบันกษัตริย์โดยตรงเลยทีเดียวนะความเห็นของผมนะ ผมเกรงว่าจะไม่ได้นะ เพราะว่าประยุทธ์เขาเป็นคนดื้อและเป็นคนโง่ แล้วเขาก็ไม่มีทางอื่นครับนอกจากทำรัฐประหารตัวเองทหารทำนี้มาตลอดเวลาครับ คุณคิดดูถนอมกิติขจร ให้รัฐธรรมนูญมา สองห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งอะไรเนี่ย สามปีเท่านั้นหนึ่งหนึ่งสี่ยึดอำนาจเองอีก เห็นไหมทหารทำอะไรไม่เป็น คือเขานึกเขาจะทดลองประชาธิปไตยพอคุมสภาไม่ได้เอาเลยล้มเลยนี่ผมเกรงประยุทธ์ใช้วิธีนี้และผมเกรงว่าจะมันจะเกิดความรุนแรงด้วย สิ่งที่เมืองไทยเรา เสื่อมทรามลงไปทุกวันนี้เนี่ย เพราะว่าแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยมันไปถูกลัทธิ ทุนนิยมบริโภคนิยมล้างสมองหมด ไม่เพียงรัฐบาลนะครับ อธิการบดีแทบทุกแห่งครับโกงกินกัน คณะบดีหลายต่อแรงห่างโกงกินกัน มันถือการโกงกินเป็นสิทธิของมันไปแล้ว และที่จะมีจุดยืนแสดงจุดยืนในทางจริยธรรมเกือบไม่มีเลยเกือบทุกคนแย่หมดเลยสมัยก่อนนี่ยังมีอาจารย์ป๋วยอยู่คนหนึ่งนะในบรรณาธิการสามารถออกมาออกมาออกมาต่อต้านรัฐบาลแต่แล้วเขาก็ดูบทเรียนจากอาจารย์ป๋วยต้องหนีอยู่ไปตายต่างประเทศ ผมเกรงว่ารัฐประหารจะเกิดขึ้น และจะไม่ใช่รัฐประหารเงียบอย่างที่แล้วแล้วมาอาจจะเกิดความรุนแรงร้ายแรงเหมือนสิ่งที่เราเรียกว่าพฤษภาธมิฬนะอันนี้มันผมผมเกรงอันนี้มากเลยเพราะถ้าเผื่อว่าคุณประยุทธ์เขาฉลาดนะ ก็หาทางคุยกับพวกนี้สิครับมันไม่ยากเย็นนะแล้วตอนนี้มันระบาดไปแทบทุกจังหวัดแล้ว เชิญตัวแทนแต่แต่จังหวัดคุยกันก็ได้ และไม่จำเป็นต้องทำตามที่เขาเสนอ แต่คนเราถ้าได้คุยกันแลกเปลี่ยนความเห็นกันเนี่ยมันดีกว่าอย่างอื่นถ้าไม่คุยกันเนี่ย เราก็เห็นอีกฝ่ายเป็นศัตรูไปเลยก็เลยแล้วโดยเฉพาะรัฐบาลมีอำนาจ มีปืนผาหน้าไม้ก็ปราบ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 ปรามประชาชนได้ผมพูดมาตลอดเวลาเลยนะทหารไทยไม่ได้มีไว้เพื่อปกป้อง ราชสีมาอาณาจักร ไม่เคยรบกับประเทศเพื่อนบ้าน รบกับลาวหนเดียวก็แพ้ ทหารไทยมีหน้าที่อย่างเดียวคือปราบปรามประชาชน ผมน่าเสียดายทหารน่าจะเรียนบทเรียนนี้เลิกปราบปรามประชาชน กลับเข้าสู่กรมกองของตัวซะหวังว่าคงจะมีทหารดีๆบ้างที่มีจิตสำนึก รักประชาธิปไตยรักประชาชนถ้าอย่างนี้ก็จะลดความรุนแรงลงได้ อย่างนั้นมันก็ช่วย ไอ้คนใหม่มาอาจจะเลวกว่าก็ได้แต่อย่างนั้นก็ยืดยืดชีวิตไปได้อีกหน่อยหนึ่งแต่ผมเกรงว่าประยุทธ์คงไม่ลาออก เพราะเขาถือว่าไม่มีใครสามารถเท่าเขา เขาเก่งกล้าสามารถกับคนอื่นหมด
ไม่ออกอ่ะ ผมผิดอะไรหรือตอนนี้ผมถามท่านสิ
เป็นที่น่าเสียดายครับ คนเราเนี่ย มันหลงตัวเองแล้วคนมีอำนาจเนี่ยมันต้องมีคนกล้าเตือน กล้าทักกล้าเถียงแต่นี่ประยุทธ์ไม่มีใครเลยคนรอบๆตัวเขา สยบยอมกับเขาหมดแล้วเขาอยู่ในอำนาจมานานเขาเลยยิ่งยิ่งพยองใหญ่เขาเก่งกล้าสามารถ